เลือกซื้อ memory ให้เหมาะกับการใช้งานนะครับสำหรับตัว micro SD นะครับผมจริงๆแล้ว micro SD เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะ มันมีหลาม3รุ่นด้วยกันครับผมเป็นตัว micro SD ธรรมดานะครับเป็นตัว micro SD SC นะครับแล้วก็เป็น micro SD XC นะฮะสำหรับ 3 รุ่นนี้นะครับต่างกันยังไงเหรอครับตัวนี้นะครับจะเหมาะกับพวกอุปกรณ์รุ่นเก่าๆนะครับที่ไม่รองรับของตัวที่เป็น micro SD ความเร็วสูงนะฮะอันนี้ก็ใช้กับพวกอุปกรณ์เก่าๆได้ครับผมข้อดีของมันคือราคาถูกนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัว micro SD XC นะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานเก็บไฟล์หนังไฟล์เกมเหมือนกันนะครับแต่ข้อดีของมันคือมีราคาถูกแล้วก็มี speed รอบ speed ที่ค่อนข้างเร็วเลยตัวแรก speed แค่ 20 เมกตัวนี้ก็จะเป็น speed เป็น 100 เมก per sec เลยครับผมและมันก็ราคาถูกอีกด้วยนะฮะต่อมาก็จะเป็นรุ่นที่รอบ speed ก็สูง แล้วก็มีความทนค่อนข้างดีนะฮะเหมาะกับงานกล้องวงจรปิดครับผมเขียนทับไฟล์ได้เรื่อยๆเลยตัวนี้นะฮะเคลมว่าแบบอายุการใช้งานเป็น 10 ปีเลยสำหรับกล้องสำหรับ memory ตัวนี้นะครับแล้วก็ทนแดดทนความเย็นนะฮะได้สูงเลย ถ้าใช้งานกับกล้องวงจรปิดนะฮะเลือกเป็นตัวนี้นะครับตัวแบบนี้เลยเขียนว่า endurance ด้วยความทนทานค่อนข้างดีเลย